ขณะที่เรื่องของอุทกภัยค่ะมีการประกาศแจ้งระวัง สิบสามถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ให้เฝ้าระวัง สิบหก ชุมชน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนในพื้นที่ เจ็ด เขตนะคะรับมือน้ำล้นตลิ่งนอกคันกั้นน้ำเนี่ยต้องยกของขึ้นที่สูงให้ตรวจสอบปลั๊กไฟแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดชุมชนนอกแนวปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก ชุมชนนะก็คือซอยศรีคามนะคะเขตดุสิตราชผาทับทิมร่วมใจเขตดุสิตปลายซอยมิตตาคามที่เขตดุสิตนะคะเทวราชกุญชรเขตดุสิตท่าวังเขตพระนครท่าเตียนเขตพระนครวัดปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์ตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์มาตานุสรณ์เขตบางคอแหลมหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงเขตบางคอแหลมวัดอินบรรจงเขตบางคอแหลมวัดบางโคลนอกเขตบางคอแหลมโรงสีถนนพระรามสามยานนาวาดุสิตนิมิตใหม่เขตบางกอกน้อยเจริญนครซอย ยี่สิบเก้าทับสอง เขตคลองสานแล้วก็ช่างนาคสะพานยาวเขตคลองสานนี่คือ สิบหก ชุมชนที่ต้องเฝ้าระวังแล้ววันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยรองผู้ว่าลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบอกว่าตลอดเส้นทางการสำรวจทั้งย่านตลาดน้อยเนี่ยบอกว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครนั้นมีคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดระยะตลอดระยะทางใน แปดสิบแปด กิโลเมตร เลี้ยวเข้าไปในเขตบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็พระโขนงเนี่ยบางส่วนย้ำว่ายังห่างจากบริเวณเหนือคันกั้นน้ำอีกมากนอกจากนี้กรุงเทพมหานครเองก็ยังไม่ประมาทนะคะมีการเฝ้าระวังมีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลารวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ยังคงเฝ้าระวังมีการประกาศ เจ็ด จังหวัดนะนอกจากกรุงเทพ สิบหก ชุมชนแล้วเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง เจ็ด จังหวัดนะคะสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครนครปฐมแล้วก็สมุทรสงครามด้วยนะคะก็สอดคล้องกันกับที่กรมอุตุบอกว่าตอนนี้ทั้งอีสานภาคกลางอีสานกลางภาคกลางตะวันออกนั้นมีฝนเพิ่มนะยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ที่จะมีฝนหนักนั้นก็คงจะต้องเป็นภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับในขณะที่จังหวัดลำพูนนะครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นพื้นที่ที่รับน้ำต่อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เวลานี้ผู้สื่อข่าวของเรานั้นติดตามสถานการณ์น้ำในภาคเหนือนะครับในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนล่าสุดเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณลักษิกาแพทองครับ
จุดที่ดิฉันรายงานคือที่ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะจุดนี้นะคะรับน้ำต่อมาจากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะชาวบ้านนะคะบอกว่าน้ำรอบสองยังไปไม่ทันหมดค่ะรอบสามก็มาเติมซ้ำอีกน้ำมาไวแล้วก็มาเร็วมากค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดลำพูนนะคะยังมีหลายตำบลที่มีมวลน้ำท่วมขังหลังได้รับน้ำต่อมาจากอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่โดยจุดที่ดิฉันรายงานอยู่ตอนนี้ที่บ้านอุโมงค์งามโครงการบ้านนี้นะคะมี บ้านเรือนกว่าสิบหลังคาเรือนค่ะส่วนใหญ่หลายคนนะคะอพยพออกจากพื้นที่ไปแล้วบางหลังนะคะก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งก็ยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่ามาถูกน้ำท่วมเสียก่อนก็ต้องชะลอการก่อสร้างลงไปค่ะแต่ว่าบางหลังคาเรือนนะคะก็ยังคงมีคนเฝ้าอยู่ค่ะ นายชันชัยสายให้คำนะคะเป็นข้าราชการบำนาญ เป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ข้างๆโครงการบ้านอุโมงค์งามแห่งนี้เล่าให้ฟังว่าน้ำรอบสองยังไปไม่หมดนะคะมวลน้ำรอบสามก็มาซ้ำเติมอีกแล้วน้ำมาไวมากไม่ทันตั้งตัวค่ะภรรยากับลูกเนี่ยได้มีการอพยพออกไปอยู่ด้านนอกแล้วส่วนตัวยังไม่ยอมออกไปไหนเพราะว่ามีความเป็นห่วงบ้านแล้วก็ห่วงข้าวของภายในบ้านต้องรอประเมินสถานการณ์น้ำนะคะหากว่าระดับสูงถึงอกเนี่ยคงต้องอพยพออกไปด้วยเช่นกันตอนนี้สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก็เรื่องของโรคน้ำกัดเท้าความช่วยเหลือในเรื่องของยารักษาโรคน้ำกัดเท้าตรงจุดนี้ยังมาไม่ถึงก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนไปฟังเสียงค่ะ
วันครับ
อืม
ครับ
แล้วข้างในเป็นยังไงบ้างมีคนอยู่ไหม
อ่าอยู่ครับ
อืม
อยู่ไอ้ส่วนมากจะจะอยู่แต่เฉพาะผู้ชายครับ
อืม
ส่วนผู้หญิงนี่อพยพไปหมดแล้วครับ
อพยพไปกี่วันแล้ว
ครับ ไปตั้งแต่น้ำมาครับ
อืม
ครับ
ตรงนี้ทำไมเราถึงไม่ยอมอพยพไปอยู่กับครอบครัวตรงนี้
เพราะมันมันมันยังลึกขนาดนี้เราก็ยัง
อืม
ยังพออยู่ได้อยู่ครับ
คิดว่ายังพออยู่ได้ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อืม
แล้วก็ห่วงห่วงบ้านด้วยครับ
ห่วงบ้านแล้วก็ห่วงข้าวของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเรากังวลในเรื่องของอะไรตอนนี้
อ่าเรื่องของ อ่า โรคที่ที่มากับน้ำเนี่ยครับ
โรคระบาดใช่ไหมคะ
กังวลครับใช่ครับ น้ำ
และอะไรอีก
แล้วก็ไม่มีครับ
อืมเรื่องของพี่นี่เป็นยังเป็นแผลยัง
เป็นคันที่เท้าตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ
อืม
อันนี้เป็นรอบที่สอง ครับ
อืมตรงนี้มียามีการรักษาอะไรดีไหมพี่
อดีครับผมแต่ว่า ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเพราะว่าเราเราก็มียามียาของเราอยู่
ของเราเองใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ตรงจุดนี้มีอาหารการกินเข้าถึงไหม
ถึงครับผมถึงครับ
อืม
เทศบาลเขาดูแลอยู่ครับ
ค่ะ ครั้งนี้มันถือว่าหนักไหมก่อนหน้านี้เคยเจอแบบ
หนักครับหนักครับหนักหนักมากเลยครับหนักมากครับ
อืม เราอยากให้ใครมาช่วยไหมตรงนี้
อ่า ก็พออยู่ได้นะครับอยู่ได้อยู่ครับครับ
อืม เรากังวลใจไหมพี่
กังวลอยู่ครับกังวล
ฝน น้ำอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ เริ่มคลายลงไปบ้างครับเพราะว่า
อืม
ระดับน้ำมันเริ่มเริ่มไหลช้าลงแล้วครับ
ค่ะตรงนี้เราประเมินสถานการณ์น้ำถ้ามันสูงประมาณไหนพี่ถึงจะไม่อยู่แล้วจะออกไป
ครับ อ่าหน้าอกครับหน้าอกหน้าอก
อ๋อถ้าถึงนั้นก็คือไม่ไหว
ไม่ไหวครับไม่ไหวต้องออกแล้วครับ
ก็ต้องไป
ต้องไปครับ ครับสองวัน
ด้านนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะคะกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมภาพรวมในพื้นที่จังหวัดลำพูนว่าขณะนี้มวลน้ำมาเป็นรอบที่สามพื้นที่ทั้งแปดอำเภอนะคะได้รับผลกระทบหมดแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งอำเภอที่ยังคงวิกฤตก็คืออำเภอเมืองลำพูนนะคะแล้วก็มีห้าตำบลที่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่คือตำบลหนองช้าง หนองช้างคืนนะคะแล้วก็ตำบลอุโมงค์ตำบลต้นธงตำบลเหมืองงาตำบลประตูป่าซึ่งอยู่ในพื้นที่ติดกับบริเวณแม่น้ำปิงทางจังหวัดนะคะได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับฤดูกาลน้ำท่วม สำหรับการบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมวลน้ำปิงที่ไหลมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะยังสามารถระบายน้ำได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้การระบายน้ำในลำน้ำปิงสายหลักนะคะตั้งแต่ต้นน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนอำเภอป่าซางอำเภอเวียงหนองล่องท้ายน้ำนะคะก็ยังสามารถระบายได้ดีประตูระบายน้ำทุกบานนะคะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมีการบริหารจัดการน้ำการประสานความร่วมมืออย่างเป็นระบบระเบียบมีการจัดศูนย์พักพิงแล้วก็ศูนย์รับบริจาคสิ่งของที่เพียงพอต่อความต้องการค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้นะคะระดับน้ำกวงก็คือทรงตัวอยู่ที่ประมาณสี่เมตรเก้าสิบเอ็ดค่ะก็มีการพยายามที่จะพร่องน้ำกวงนะคะเพื่อที่จะรอรับสถานการณ์น้ำหลากจากแม่น้ำปิงตอนนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ